วันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้นะครับ ช่องเราโดนแฮ็กไป แต่ว่าเอ่อยังดีว่าไม่เกิดความเสียหายใดๆกับช่อง เนื่องด้วยสาเหตุผมก็เดาน่าจะเหมือนเราโดนแฮ็กต่อหน้าเลย หมายความว่าไง ผมเปลี่ยนรหัสผ่านสู้กับคนร้ายเลยเว้ย ผมเปลี่ยนรหัสผ่านสู้กับคนร้ายแล้วเว้ย แต่แม่งแม่งยัด passkey มาปุ๊บกูแตก ก็คือตอนแรกเราก็นั่งเล่นคอมของเราอยู่นั่นแหละ จนทีเนี้ยมันมีเมลสำเนาแม่งแจ้งว่า มีการเพิ่ม passkey เปลี่ยนเบอร์กู้เมลของคุณแล้ว กูเริ่มงงแล้วว่าอันนี้กูน่าจะโดนละ ผมเข้าใจว่าเมื่อมีการเปลี่ยน password เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย ระบบที่เข้าจากที่อื่นเนี่ยมันจะถูกเด้งออกทันที แต่ด้วยความที่ว่าการมี passkey มันถูกเพิ่มเข้ามาก่อนเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่าคนร้ายอาจจะโดนเด้งออกก็จริง แต่แม่งแค่เสียบ passkey บนเครื่องมันแล้วมันก็เข้ามาใหม่ได้เลย มันก็ถอนไอ้ session ถอนสิทธิ์การเข้าถึงของเครื่องผมแล้วก็มือถือผมปลิวก็คือถ้าผมจะ login เข้าไปอีกเพื่อทำอะไรต่อเนี่ย ผมก็จะติด passkey แล้วผมก็ผ่านไม่ได้ละ การขอ support ที่เร็วที่สุดในกรณีของ YouTube คือการแท็กเข้าไปใน Twitter เราจะขอ support จากเขาเราก็เลยต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไป ผมก็ at ทั้งแท็กทั้งทีม YouTube ไปอ่าแล้วก็ Google ด้วย <coughs> ไม่รู้แหละใครจะช่วยเพราะว่าคลิป tutorial ที่ผมดูมาเขา add ไป สองอย่าง แล้วก็เลย add ตาม แล้วก็เราก็บอกเนื้อหาเข้าไปว่าเออเนี่ยเอ้ยทั้ง Gmail ทั้งอะไรเอยของเราเนี่ยมันโดนแฮ็กนะอ่าอยากให้ช่วยหน่อย โพสต์เนี่ยถูกโพสต์ลงไปในช่วงเวลาหกโมงเย็นเจ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบสองอ่าซึ่งที่ผ่านมานี่เลย แล้ว YouTube ก็ตอบกลับนะครับ ภายในระยะเวลา สิบห้า ไม่ใช่ดิ สิบเจ็ด นาที ซึ่งแอบแปลกใจอยู่เหมือนกันว่า เอ้ย ตอบเร็ว มันน่าจะเป็นข้อมูลหลักๆที่เขาขอไปอันดับแรกนั่นแหละ ซึ่งก็คือ ยู อาร์ แอล ของช่อง อ่า เราก็เอาไป เขาก็จะส่ง ดี เอ็ม มาหาเรานะครับ เพื่อให้ อ่า เพื่อที่จะคุยกับเราต่อ ซึ่ง ดี เอ็ม ผมคงไม่เปิดให้ดูหรอก โดยรวมเป็นการอ่ายืนยันข้อมูลยืนยันตัวตนสำคัญสำคัญเลยคือหลาย ๆ อย่างอ่ะมันติดดอกจันไว้ทั้งหมดก็คือคุณต้องตอบให้ได้ทั้งหมด ถ้าเราติดตรงไหนอ่ะเราต้องถามเขาถ้าเราติดตรงไหนเราต้องถามเขาเราต้องบอกเขาผมติดเรื่องรหัส AdSense ใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่างั้นใส่เลขพวกนี้ไปก่อนอ่ามันเป็นรหัสชั่วคราวอย่างน้อยให้เองส่งฟอร์มให้ได้ก่อนเพราะว่าถ้าเองส่งฟอร์มเสร็จปุ๊บเนี่ยเองก็จะได้ไปคุยกับอีกทีมนึงอืมเองจะได้ไปคุยกับ YouTube Support ที่แบบว่าที่ไม่ใช่บน Twitter อย่างงี้อ่าก็จะแบบว่าก็จะเป็นการเขียนเมลส่งกันละหลังจากนั้น พอเราได้เมลจาก YouTube แล้วเนี่ย อันนี้ก็คือสบายขึ้นแล้ว เพราะว่าเมลเป็นภาษาไทยอ่าก็จะเป็นทีมงาน YouTube ภาษาไทยละก็จะคอยอ่าบอกเราว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็มีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง เราทำอะไรได้ถึงเท่าไหน หรือว่ามีปัญหาติดตรงไหนก็ส่งเมลตอบกลับเขาได้เลย ก็ต้องก็ต้องชื่นชมว่าอ่า YouTube ทำงานกันเร็วเว้ย หรือไม่รู้ในกรณีของผมมันอาจจะเร็วก็ได้เพราะว่าผมรู้ตัวเร็ว โดยหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเขียนเมลส่งตอบกันอย่างนี้ละ แล้วก็เราทำเท่าที่เราทำได้ แล้วก็เขาก็จะตรวจสอบพร้อมแจ้งเราแหละว่า เอ้ย เมลคุณโดนแฮ็กจริง ๆ นะ อ่า อะไรก็ว่าไป อ่าเรารับทราบแล้วว่าเมลคุณโดนแฮ็กจริงๆ เราจะระงับเมลของคุณไว้ก่อน ช่องของคุณไว้ก่อน เพื่อที่จะตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวเราจะมอบส่งมอบคุณอ่าให้ให้คืนให้คุณในภายหลังอะไรงี้ก็ว่าไปเออให้เราแบบว่าทำเรื่องให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวจะส่งเรื่องนี้ให้คนอื่นดูต่อนะอะไรก็ว่าไปเขาก็จะพูดมาอ่าเราก็ทำตามขั้นตอนเข้าไป ต้องใช้คำว่ามันนานประมาณนึงแต่มันก็ไม่ได้นานเกินรอเท่าไหร่ เราโดนแฮ็กไปวันที่ยี่สิบสองได้คืนวันที่ยี่สิบสามก็ต้องเรียกว่าเร็วเกินคาด เพราะว่าอ่าจากที่จากที่ผมไปดูtutorial คนอื่นมาเนี่ย คนอื่นเขาบอกว่าเอ้ยเขารอเป็น ห้า วันเหมือนกัน เราก็เลยได้ช่องคืนในวันที่ ยี่สิบสาม เย็นๆ อืม ช่วงเย็นๆค่ำๆเราก็ได้คืนละ อ่าเราก็โอเค happy ละ เออ แบบว่าอย่างน้อยเรื่องก็คลี่คลายไปหนึ่งคดี อืม หมายความว่าไงหนึ่งคดี เดี๋ยวเล่า